บางคนอาจจะถามว่าหัวหน้าครับอะไรคือเรื่องของวิถีก้าวไกลอย่างที่บอกพอเราพูดเรื่องก้าวไกลสัญจรเราก็เห็นปัญหาเต็มไปหมดทุกพักก็คงจะพอมีคำตอบให้กับปัญหาที่เกิดขึ้นถ้ามีปัญหาเรื่องที่ดินทำกินเราก็จะต้องเอาเทคโนโลยีเอาคำใหญ่ๆมาจาับมีดาวเทียมยิงลงมาว่าแผนที่ที่มันทับซ้อนจะแก้กันยังไง มีการเอาระบบ GPS เข้ามาช่วยเพื่อที่จะให้ปัญหามันไปได้มีปัญหาเรื่องน้ำเหรอก็คงจะมีนักการเมืองมีนักวิชาการเยอะแยะบอกว่าเราต้องใช้ควอนตั้ม GIS ในการศึกษาทางเดินของน้ำเพื่อให้เราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแรงในภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือได้ปัญหาราคาสินค้าการเกษตรเหรอปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ การใช้ปุ๋ยในภาคการเกษตรเหรอเราเอาแอปพลิเคชันหนึ่งมาลองใส่ดูสิเอาเทคโนโลยีมาใส่ทุกอย่างแก้ได้หมดทุกภาคการเมืองก็คงจะพูดกันแบบนี้ถ้าจะไปพูดแบบเป็นภาษานักธุรกิจให้กับพี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ทางบ้านพูดง,ง่ายๆประเทศไทยที่โดนต้องคำสาบห้ามพัฒนามันต้องมียูนิคอร์นประเทศไทยจะต้องมีสตาร์ทอัพ ประเทศไทยจะต้องมียูนิคอร์นเหมือนอย่างที่ประเทศอื่นเขามีเอาเทคโนโลยีมาใส่ปัญหาทุกอย่างคงจะหายไปหมดอันนี้เป็นสิ่งที่พักการเมืองทุกพักพูดและเป็นสิ่งที่สังคมพูดไปมากแล้ว แต่สิ่งที่เป็นวิถีก้าวไกลที่ทําให้พัรก,ก้าวไกลต่างจากคนอื่นต่างจากพักอื่นก็คือการที่เรารู้ว่าการที่เราจะสร้างยูนิคอร์นให้กับประเทศไทยเพื่อผลักดันประเทศไทยไปข้างหน้าได้นี่มันยังมีสัตว์อีกสองตัวที่เหมือนเป็นคำํำสาปห้ามไม่ให้บ้านเกิดของท่านพัฒนาไม่ให้ประเทศของเราพัฒนานั่นก็คือช้างและเสืออะไรคือช้างและเสือครับ ประเทศไทยจะมียูนิคอรนอย่างที่ทุกคนต้องการไม่ได้เลยถ้าเราไม่ชนกับช้างรัฐราชการรวมศูนย์ที่อุยอ้ายและเสือนอนกินระบอบปรสิตท,ที่กัดกินประเทศไทยอยู่ผมถามว่ามีพักการเมืองกี่พักในประเทศไทย ทิกล้าที่จะพูดถึงเรื่องยูนิคอร์และลงไปอีกชั้นหนึ่งพูดถึงเรื่องช้างรัฐราชการรวมศูนย์และพูดอีกเรื่องหนึ่งคือเสือนอนกินที่ไม่ยอมให้เกิดการพัฒนาเราบอกว่าเราจะพัฒนาการขนส่งคมนาคมในขอนแก่นเราต้องมีแอปแอปหนึ่งกระทรวงคมนาคมก็ทำแอป,แอปาาแแอขึ้นมาแอปหนึ่งใช่ไหมฮะอาจารย์สุรเชษฐ์มันก็มีแอปขึ้นมาแอปหนึ่งบอกว่าให้เรือเยอแท็กซี่เรืยอรถอ,อะไรก็ได้ อันนี้ใครก็พูดได้ผมเคยเป็นผู้บริหาร Bright h a ท l i n g มาก่อนผมต้องรู้ย่อม,ม,มรู้ดีเพราะว่าการที่จะสร้างแอปแอปขึ้นมาหนึ่งเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องยากเลยนะครับไม่ยากครับที่มันยากกว่าก็คือการที่ต้องไปสู้กับระบบราชการไทยที่มีแต่นักรบห้องแอร์เขียนนโยบายอยู่ที่กรุงเทพเอามาใช้ที่ขอนแก่น เอามาใช้ที่สุขสขโขทยัยเอามาใช้ที่หัดใหญ่เอามาใช้ที่ลำพูนแค่นั้นยังไม่พอมันต้องมีพรรคการเมืองอีกพรรคหนึ่งที่พร้อมที่จะสู้กับเสือนอนกินในทุนผูกขาดนักการเมืองท้องถิ่นที่ผูกขาดระบบการเดินรถของบ้านเกิดเมืองนองท่านผมพูดมาถึงตอนนี้ทุกคนลองนึกดู ว่าระบบการขนส่งในบ้านที่ท่านมาเนี่ยมันยากลําบากสักแค่ไหนและการที่จะบอกว่ามีพรรคการเมืองหนึ่งบอกว่าเราต้องเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเราต้องมาสร้างยูนิคอร์ในบ้านของท่านแต่เขาไม่ยอมพูดถึงช้างและรัฐการรวมศูนย์เขาไม่ยอมพูดถึงยูนิคอร์มันจะเกิดได้จริงหรือเปล่าอันนี้คือวิถีของก้าวไกลในทุกเรื่องที่ท่านสนใจท่านอาจจะสนใจเรื่องสิทธิมนุษยชน ท่านอาจจะเรื่องสนใจเรื่องเกี่ยวกับอุตสาหกรรมท่านอาจจะสนใจเรื่องเกี่ยวกับคมนาคมท่านอาจจะสนใจเกี่ยวกับสิทธิของพี่น้องชาวชาติพันธุ์ท่านอาจจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องสิทธิแรงงานท่านลองเอาวิธีคิด mindset แบบก้าวไกลไปลองคิดดูว่าอนาคตหรืออะไรสำหรับประเด็นที่ท่านสนใจอยู่อันนั้นผมว่าไม่ยากนะ บอว่ามันเป็นฉันทามติของประเทศไทยไปแล้วว่าอะไรก็ตามที่ส่งต่อประเทศไทยมาในช่วง40ปีที่นะที่40ปีที่ผ่านมาจะส่งต่อประเทศไทย40ปีข้างหน้าอีกไม่ได้แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาอะไรที่พาประเทศไทยมาได้เมื่อ40ปีที่ผ่านมาพาประเทศไทยไปอีก4ปีข้างหน้าอย่างเป็นไปไม่ได้เลย ไอ้เรื่องสมัยก่อนตอนสมัยคุณพ่อคุณแม่ผมเรื่องความมั่นคงของโลกเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทหารสมัยผมโตขึ้นมาเป็นหนุ่มหน่อยความมั่นคงคือเรื่องของเศรษฐกิจคือเรื่องของการเงินยี่สิบปีผ่านมาตอนนี้ความมั่นคงคือเรื่องความมั่นคงทางสาธารณาสุขความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อมนี่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องสังคมสูงวัยยังไม่ได้พูดถึงเรื่องดิจิทัลดิส r u p t i o ที่ประเทศไทยจะต้องเจอก่อน นี่เป็นเรื่องของโครงสร้างอํำนาจที่ถ้าไม่มีพรรคการเมืองหรือไม่มีนักการเมืองคนไหนกล้าพูดในสภาไม่มีใครสนใจประเทศไทยไม่มีทางเปลี่ยนไปได้นะอีกมุมหนึ่งของพรรคก้าวไกลก็คือในการที่เราจะสู้กับช้างที่อุยอ้ายให้กลายเป็นช้างศึกให้ได้ในการที่เราจะชนกับเสือที่เป็นคนที่ระบอบประสิทธิที่นอนกิน ไม่ยอมให้ประเทศไทยพัฒนากอดอดีตเอาไว้ได้เราจะเราจะชนะพวกนี้ได้ไม่ได้อยู่ที่นโยบายนะครับไม่ได้อยู่ที่ยุทธศาสตร์ด้วยไม่ได้อยู่ที่วิสัยทัศน์ด้วยอยู่ที่ทัศนคติเราจะชนะระบอบแบบนี้ได้จะชนะ,ะการเลือกตั้งได้อยู่ที่ทัศนคติ เราทุกคนต้องมีทัศนคติเหมือนราชสีทัศนคติของสิงโตที่แม้จะไม่ใหญ่เท่ากับช้างจะไม่เร็วที่สุดเท่ากับเสือจะไม่ฉลาดที่สุดเท่ากับลิงแต่คือทัศนคติที่มีความสุภาพแต่เข้มแข็งสุภาพพร้อมที่จะทำงานเข้าไปอยู่ในใจของประชาชนไม่ได้อยู่บนหัวของประชาชน แต่เข้มแข็งพอที่จะขย้ำหัวใจของนักการเมืองประศิษฐ์ศัตรูของพี่น้องประชาชนกระชากมันออกมาแล้วมาวางอยู่ตรงกลางนี้แล้วดูมันเต้นนี่นี่คือทัศนคตินี่คือ Mind น e t นี่คือ Lion m e n t a l i t y ที่พรรคการเมืองอย่างก้าวไกลจะต้องมีในการที่จะทาแบบนั้นได้เราไม่จําเป็นที่จะต้องเป็นพรรคที่ใหญ่ที่สุดเราไม่จําเป็นที่จะต้องเป็นพรรคที่เร็วที่สุดเราไม่จําเป็นที่ต้องเป็นพรรคที่ฉลาดที่สุด แต่เราต้องเป็นพักที่มีทัศนคติเป็นนักสูก้สที่สุดทัศนคติแบบราชสีแบบนี้เท่านั้นที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับองค์กรของเราให้กับสังคมของเราให้กับบ้านของเราให้กับภูมิภาคของเราและในที่สุดก็จะเปลีป่ยนแปลงประเทศไทยไปจนได้เรื่องที่สามคือเรื่องการเดินทางไกล ผมเชื่อว่าทุกคนที่มานั่งอยู่ในที่นี้คงรู้อยู่แล้วว่าการเดินทางครั้งนี้เป็นการเดินทางไกลเป็นการเดินทางที่ไม่ได้ลอยด้วยกลีบกุหลาบแน่นอนอันนี้ทุกคนคงจะรู้ดีแต่สิ่งที่อยากจะบอกก็คือการเดินทางไกลครั้งนี้เนี่ยมันไม่โดดเดี่ยวครับ สำหรับผมแล้วการเดินทางสัญจรทั่วประเทศไม่เคยเหงาไม่เคยโดดเดี่ยวเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ามันไม่ใช่การเดินทางของผมคนเดียวไงครับมันไม่ใช่การเดินทางของผมคนเดียวแต่มันเป็นการเดินทางของคนธรรมดาทุกคนที่ถูกกดขี่จากความอายุติธรรมในประเทศนี้มันเป็นเกินการเดินทางของคนธรรมดาที่มีความฝันที่มีความหวังหลากหลายแตกต่างกันไป มันเป็นการเดินทางไกลที่จําเป็นที่จะต้องมีการเติมพลังให้กันและกันมีความเข้าใจกันอยู่เรื่อยที่สําคัญที่สุดก็คือเมื่อเราเริ่มเดินแล้วห้ามหยุดเดินพักได้เหนื่อยได้ท้อได้แต่เราจะไม่หยุดเดินและไม่มีครั้งไหนไม่มีเวลาไหนที่เราเดินได้มาไกลขนาดนี้แหลว ไม่มีครั้งไหนที่เราเดินได้มาไกลขนาดนี้จะใก,กล้หรือไกลจุดหมายผมตอบท่านไม่ได้แต่ผมตอบได้ว่าจากที่เราเริ่มภารกิจร่วมกันมาตอนนี้เราเดินมาไกลที่สุดแล้ว